สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับเกม เอ่อ Fireworks Rush นะ เอ่อ ก็เกมนี้ก็คือว่าให้หลบอุปสรรคนี่เอง
มันเป็นเกี่ยวเกมเกี่ยวกับ
เอ่อ ดอกไม้ไฟนะครับ โอเคนะ เนี่ยเนี่ยครับวิธีเล่นก็คือนี่เลย
อุ๊ย level fail อันนี้ก็เกมอันนี้ก็คือว่า
เกมนี้ก็ต้องสะสมให้พวกผู้ผู้อย่างนี้แหละ แล้วก็แล้วก็เติมนี่ไป แล้วก็ต้องหลบอุปสรรคอย่างนี้ด้วย ด้วยเนี่ย ป๊อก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 อันนี้อยากโดนไฟเลย ป๊อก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  โอเค แล้วก็ให้ทุกคน ดูสี ฉลองกันเลย โอ้โหมีพูเลย เอ๊ะ นี่คุณสีเนาะ มามาเล่นกันเลยกันต่ออึ๊บสะสมไปเรื่อยๆอุ้ยเราพลาดแล้วเสียใจเสียใจจังโอ้ยต้องเติมนี่เติมถ่าน แล้วก็เติมนี่เลยเทียน นี่นี่ เปลี่ยนสี นี่เปลี่ยนสีอีกอืม ป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็ให้ผู้คนเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นี่โอ้โห ฉลองกันเลยเย่เย่ ฉลองฉลอง
แต่คูณสี่นะ
ครับ โอ้โหได้นี่มาสามอย่างเลย อึ๊บ ป๊อกปุ๊บปุ๊บ เราต้องไปเติมถ่านโอเค เติมถ่านเติมถ่านเติมถ่านแล้วต้องขออภัยด้วยว่าพอดีมีเสียงรบกวนนะครับ
เออ
เดี๋ยวต้องทำแบบนี้ละจึ๊บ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  นี่ป๊อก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 
โอ้โหเหมือน ที เอ็น ที เลย
โอ้โห
เยอะจริงๆอ่ะ
ดูสิ
โอ้โห
โอ้ยฉลองกันหน่อยแล้ว โอเคมาเล่นต่อ
ขออภัยด้วยนะ
แต่ถ้ามีเสียงรบกวนอ่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บ จะต้องเติมถ่านนะ
แล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
โอเค แล้วก็ใส่ป๊อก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 แล้วก็ใส่ชื่อนี่ป๊อกป๊อกนี่ อุ้ยมันระเบิดได้ระวังหน่อย แล้วก็ให้ผู้คนได้ได้เท่าไหร่ คูณสี่ตอนนี้ได้เกือบห้า โอ้โหฉลองกันเลยเลย โอ้โห มาแบบแบบกระบองยาวปึ๊บปึ๊บแล้วก็เวียนไปเวียนมา
อืม แล้วก็นี่เลยแล้วก็วนไปวนมา นะฮะเอ้าโอ้ยไม่ได้ดูเลย
ปึ๊บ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 โอ้โหหยิบไม่ทันแล้ว นี่นี่โอ้โหต้องมีดไปเก็บเก็บเก็บทีละอันทีละอันก็ค่อยเนาะ
โอ้โห
เติมถ่านเข้าไป
อุ้ยอุ้ย ระวัง
ระวังแล้วก็เติมนี่ไปลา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 โอเค แล้วก็ลบไปลบลบเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสี โอเค ดูเหมือนว่าสีเหมือนจะไม่เหมือนต่างๆมีไฟแล้วมันพลุด้วย โอ้ได้
ตอนนี้ได้มีเพชรหนึ่งร้อยแล้วเนาะ
เก็บไปเก็บเก็บเก็บโอเคโอเค เก็บครบแล้ว แล้วก็เติมถ่าน โอเคแล้วก็เลื่อนไป จบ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  โอเคโอ้โหอุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยมันระเบิดอะระวังหน่อย ป๊อปป๊อปป๊อป แล้วก็เติมเทียนเข้าไป โอ้โหเทียนเป็นรูปแบบใหม่
แล้วก็ให้ผู้คนกันเลย
ปึ๊บชึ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 บ โอ้โหได้คูณสี่ เฮ้ยบ้าเอ้ยได้คูณสี่
ตูม
สองนี่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว อืม ปึ๊บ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 แล้วก็เติมถ่านเลยครับ นี่แต่ผมถ่ายอยู่ข้างนอกนะ อืม
อือหือ
โดนไฟแล้วโดนไฟโดนไฟแต่ผมไม่อยากอยู่ข้างในเพราะมันรบกวนเกินไปเพราะมีคนอยู่ไม่ไม่มีสมาธิแบบทำคลิปนะครับ ดีแบบนี้นี่ไหนแน่ ดียายนี่น่ะเปลี่ยนสีเลย ดูสิจะจะได้ถึงนั่นไหม ถึงแล้วโอ้โห ฉลองกันเลยฉลองกันเลยเย้ ได้คูณแปด โถโอ้โหอะไรเนี่ยเหมือนบวกวันเกิดเลย
โอ้โหอะไรกันเนี่ย นี่
ต้องเติมแบบนี้แล้วก็ป๊อกป๊อกป๊อก ได้แล้วก็เปลี่ยนสีแล้วก็ย้อยอีก ปุ๊บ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 แล้วก็แล้วก็เวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมา
โอ้โห
ป๊อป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  เหมือนมันม่วงเหมือนคล้ายๆแบบวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ถึงแล้ว ว้าวโหสวยสวยสุดยอดเลย โอ้โหสุดยอดเลยกินเหลืองไปด้วย เป็นเพราะเกมน่ะ ปี เป็นเพราะอีทีไอปูนะฮะ ไปฉลองปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ วันนี้มันมีปีใหม่เลยยังไม่ถึงไว้ โอเคแล้วก็เก็บไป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 เก็บมา แล้วก็เปลี่ยนสี แล้วก็เวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมาแล้วก็เก็บถ่าน แต่ถ้าไม่มีถ่านเนี่ยมันก็จะไม่มีพลุออกมานะ เปลี่ยนสีต่อไป ดีต้องเปลี่ยนสีแบบขั้นเทพ ปึ๊บให้ผู้คนหน่อยนี่นี่โอ้โหแล้วมีของเราเยอะเลยเยอะมาก นี่ก็มาเป็นแถวเลย ได้
คูณสี่
มาเล่นเลเวลสิบมาให้ผมเล่นเกมนี้ต่อไป ต่อไป ลองนี้ลองเจิมฐานดูโจ๊ะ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  โอเคแล้วก็ แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาอันนี้ให้เล่นต่อสุดท้ายละกันผมไม่เล่นไม่ไหวละ ดีแล้วก็โจ๊ะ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 แล้วก็ปีใส่ทานลงไปอุ๊ยอุ๊ยระเบิดแล้ว จึ๊บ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 แล้วก็ยา โอ้โห มาแค่อันเดียว เออเอาเป็นว่าผมพักแค่นี้ก่อนให้ถึงเลเวลสิบนะใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอ่ะบอกคอมเมนต์ได้เลยนะในในวัยแปดครั้งหน้าจะให้ผมเล่นเกมอะไรบอกคอมเมนต์เลยและสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ